เงินกับกุญแจรถ
จะเปิดให้กูนะ
เปิดยัง
เปิดคอรถ
บ่ได้ล็อก
บอกมันลงไหลลงคือเก่า
บอกกับเปิดออก กะหมุนเอา กูกลับเองก็ได้บ้านนะกลับรถ
มีเงินอยู่ดอกกลับได้อยู่ดอก
เงินบ่มีจักบาทดอกกูนะ
อิหยังก็จะบ่มีเขาก็โอนมา500นึง
บ่มีมันกดบ่ได้มันกดได้ส่ำนั้นเด้ สิเอาหยัง ก็รองรับอารมณ์บ่ได้แล้ววะ
มากลับพร้อมกัน เงา
ไผงี่เง่ากูพามึงมาหาหมอได้มึงคือบ่มาหา
กูบอกว่ากดเอามาให้กูแค่ซับนี้ก่อน
กูก็กดให้แล้วมึงสิรอบ่ได้บ่ มึงสิอิหยังกระดอกกระเดี่ยกับกูคักแท้ มึงสิอิหยังกูก็เจียดเวลาพามาหาหมอแล้ว มึงสิเป็นไห้แท้เว้ยอันนี้ก็กูอันนี้ก็กู กูก็ทนบ่ได้คือกันละเด้อเป็นจั่งซี้ ก็คือบ่ย่างมาบอกกูล่ะ
เดี๋ยวกูเลย
ไผสิทนได้ส่ำกู
เอาแต่กระทั่งไปทางมัน
ก็สิทางไผทางมันแล้วล่ะเนี่ย สิทางไผทางมันแล้ว
มาขึ้น
ซั่นก็กลับไปซะกู กลับผู้เดียวก็ได้ดอก
มาขึ้นต้องสั่งพิธีให้
กูบ่ได้ผิดตีกูเว้าอีหลี มันสิส่ำนี้กับกูนะ เจียดเวลาก็พาเจียดเวลาแล้ว กูไปหาเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าถ้าสิมาฮอดแล้วสิมาจั่งซี้กับกูนะ อันใดกูก็อันนี้ให้เบิด กูก็ทนบ่ได้แล้วล่ะ เมื่อย กูบ่ได้เฮ็ดหยังเด้กูบ่ได้เฮ็ดหยังเด้กูพามึงมาหาหมอ กูพามึงมาหาหมอแล้ว มึงก็เป็นจั่งซี้ มึงก็ก้มกดเอาเงินจนให้ได้ มึงสิเอาจั่งใดอีก